สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ อันนี้เจ้ยมาหากินนะคะ หากินอะไรเนาะวันนี้นะคะ ไม่ได้ไปเก็บผักหวานนะคะ แต่มาหากินอาหารชั้นสูงอีกแล้วนะคะ มาหากินอาหารชั้นสูงตามสวนยางพารานี่แหละ เดี๋ยวเราไปหาดู อาหารชั้นสูงอาหารอะไรเนาะ มากับเพื่อนสองคนนะคะวันนี้ โอ้
เออทาอยู่ปากดิ
อาหารชั้นสูงจะได้กินอยู่บ่ หาก็ยากหน่อย ก็ยังก็อยู่สูงสูง จักสิได้กินหรือบ่ ว้ายว้ายว้าย โอ้ มันเหี่ยไปแล้ว มันบ่ถึงกะตา มันบ่เซิงกะตาน่ะ โอ้ ใส่
เมื่อเบื่อลูหังมันนะ
โอ้ นี่เนาะ
เรื่องหังมัน
ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ไปซอง ไปซอง
โอ้
โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่
เห็นดิ มันเห็นห้องแล้ว
โอ้ย ไป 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 แม่มันทั้งเบิด
เออ เออ เออ
คุณแล้วให้ จักอยู่ทางใด ห้อย ห้อยบ่เห็น อาหารชั้นสูง หากินยากคุณ เห็นแต่ไม้ เห็นแต่ไม้ กะตาฮอดบ่เห็น เฮ็ดยอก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 แบบนี้ล่ะบ่เห็นฮอดไกลตา พู้น มันสูง โอ้ คุลงยาวๆ เห็นแต่ใบไม้ติง ต้องเอามือแบบนี้เด้อ คันย้านมันแตก เอามือ เคาะเคาะเคาะ ถ้าเอากระตาลงมาบัดนี้ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว เต็มตาแล้วบัดนี้
ลัดลงไปให้เท่านี้เด้อ ตัดละ
ไป นี่ได้แล้ว ได้แล้วก็ไปต่อบัดนี้ หากินอาหารชั้นสูงนี่ โอ้ย มันยากแท้ๆ นะ ทางรถไปไฮ่นี่ ไปสวนยาง ไปหากินต่อไป คือสิได้หลายอยู่ดอก อาหาร หากินยากยาก มันกัดเจ็บเจ็บ โอ้ เนาะ ไปแล้วก็บ่ทันได้เมือง่าย พุ้นละ พุ้นละ ค่ำพุ้นละ จั่งสิได้เมือ แม่เจ้ยก็สิไปเอารถก่อนเด้อบัดนี้ แม่เจ้ยก็สิขี่รถนำหลัง ขี่รถไปตามหลังแหละเนาะ ทางรถนี่ก็ทางรถนี่ ไป หาได้แล้ว พอได้อยู่ได้กินนั่นล่ะ โอ้ย มื้อนี้จั่งแม่น มื้อนี้จั่งแม่นเนาะ ไปหาอยู่หากิน หาอยากหากิน หาไข่แหย่ไข่มดแดง ไปนำหมู่ มานำกันสองคน นี่ล่ะเนาะ อยากกินอาหารชั้นสูงมันก็ยากคือนี่ล่ะเนาะ หากินตามสวน สวนอันยางพารานี่ล่ะ เพราะว่า ขึ้นในโคกในดงก็ไปเก็บแต่ผักหวาน ช่วงนี้ไข่มดแดงไปแกงใส่ผักหวาน เว้าอยู่กะ โอ้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้ล่ะ หากินเนาะ แต่ว่าบ่ได้ขายดอก มันยาก <laughs> กว่าสิแหย่ได้ โอ้ยเนาะ ความเจ็บปวดทรมาน โอ้ย มันกัดข้อกัดแอวกัด <laughs> หม่องที่มันอ่อนน่ะมันกัดไปเบิดนะ เจ้ยก็ไปกับหมู่กับพวก กินแกงผักหวานมื้อเช้านี่ก็ไปปีนขึ้นต้นผักหวาน มาบัดนี้ผัดหมู่ชวนมาไป ไปแหย่ไข่มดแดง ก็เลยมานำหมู่ เจ้ยแหย่บ่เป็นดอก เพราะว่าตาบ่เห็นหุง มันเหี่ย มันบ่ถูกกับตา เลยให้ ให้เอาใส่กระสอบปุ๋ยแล้วก็ขี่รถเลาะตามหลัง ขี่รถเลาะไปตามนี่แหละ สวนเถียงไฮ่เถียงนาเฮานี่แหละ มาหากินตามสวนยาง แต่ว่ายางมันก็โป่งใบแล้ว มันก็ฮังมดส้มมันก็บ่หลาย ไข่มดแดงเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าไข่มดส้ม <laughs> หลายเนาะ เอิ้นบ่คือกัน นี่ล่ะมา โอ้ย เจ้ยได้หลายแล้ว เอามามื้อนี้ก็บ่ได้น่ะให้เบิ่งแล้วย้านมันกัดเนาะ เจ้ยก็มานำรถนี่ ใส่กระสอบปุ๋ยเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ใส่กระสอบปุ๋ย ย้านมันกัดก็เลยเอาใส่นี่ ใส่กระสอบ กระหยังกระตาอยู่ข้างใน เอากระตาอยู่ข้างในแล้วก็มัดหุบไว้ ย้านแม่มันออกมากัดเนาะ เฮาขี่รถเนาะ เฮาก็ขี่รถ บ่เปิดให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ย้านมันกัด นี่มานำกันนำหมู่หลายคน กระตาหนึ่งพุ่นละ เอาไปก็ใส่รถ บางเทื่อก็ใส่ไอ้นี่ เพราะว่ากระตามันอยู่ กระตามันอยู่นี่ก็เลยใส่นี่ แล้วก็ไปล่ะ ซ้อนท้ายกันไปพุ้นละ ทางเมือเฮาก็ได้ ไปหาอยู่หากิน พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก คลิปนี้ก็ไปต่อ ไปหาทางพุ้น ทางโคกพุ้นละ อันนี้มาสวนยาง มาสวนยางก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ มาแหย่ไข่มดแดง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ หมู่ไปแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปทีหลังเนาะ ขับรถไปพุ้นแล้ว เลาะลงไป เลาะลงไปพุ้นละ ทางเมือพุ้นละ ก็สวนยางพาราเนาะ ค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ